อาจารย์ ก็
ธัมเม
อิเทตถาคเต
แต่จึงนั้นสมความปรารถนา ดังรับทานวิสัชนามา ก็เห็นว่าสมควรแก่เวลา เอวังก็มีด้วยประการฉะนี้
ท่านแรกในชุดที่สามชุดสุดท้ายค่ะเรียนเชิญคุณแม่อุไรวรรณต้นตะภาค่ะ ค่ะเรียนเชิญค่ะ
รา อุปาทวยธรรมิโน
สร้างในวันนี้นะคะก็จะเป็น
เอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติ
วัดสุวนารามลาดนะ
ท่านประธานในพิธี และท่านผู้มีเกียรติที่เคารพทุกท่าน พระยงยุทธยโสธโรลา
ด้วยความเคารพ มรณภาพไปจากพี่น้องทุกคนนะคะในวันนี้ค่ะก็จะได้กราบนิมนต์พระเถรานุเถระที่ได้เมตตาบุญกุศลและสร้างบุญกุศลให้กับตัวเองท่านจึงได้เปรียบอุปมาอุปไมย ว่าในการเกิดของมนุษย์นั้นยากแสนเข็ญกว่านั้นวุฒิพงษ์นินนามะนะคะได้มรณภาพตั้งแต่วันที่ บริเวณด้าน
มีมีคำเล่นผู้ผา บ่ได้ยินกาจำเนียงเดอว่าอานิจจาวัตสังขาราสังขารนั้นบ่เที่ยงอุปทวยธรรมิโนผู้เกิดแล้วดับเป็นสิ่งธรรมดาอุปชิตวานิรุชันทีบังเกิดขึ้นแล้วย่อมดับเอาคนเว้นต้องต่อขอวิญญาณของเจ้าให้ไปเล่าอยู่ป่าสถาอันแสงสันฟ้า เทวดาน้องทั้งหลายให้พึงสังวรสังขาราแม่
ของชุมชนบ้านโคกล่ามแล้วก็วัดสุวรรณาราม